สวัสดีค่ะฉันรัก และ คิดถึงคนไทย ทุกคนค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
1980,
อื ม
not yet born. 1980 and 1982 我拍咗兩個電影，就係同索羅龐
สรพงษ์อืม
索羅龐咁就拍啲喊嘅 love story，
อื
咁就仲有一個叫做披薩米，Yeah，to be my mommy，yeah。
ม มิมีเล่นกัน
เขามาถ่ายหนังเรื่องหงส์หยกเมื่อปี 1980 แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งปี 1982 อะค่ะจำได้ว่าถ่ายได้ร่วมงานกับคุณสรพงษ์แล้วก็
อืม
คุณพิสมัยที่แสดงเป็นคุณแม่ของเขาค่ะ แล้วก็เขาจำได้ว่าตอนนั้นคุณสรพงษ์ดังมากคือมีงานตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ
อ๋อ อืม
แต่ว่าทุกคนก็ยังดูแลเอาใจใส่แล้วก็ take care เขาอย่างดีมาก ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
น้องญาญ่ารู้สึกอย่างไรที่ได้ร่วมงานกับดาราฮ่องกงนะที่ยืนหยัดอยู่ในวงการมาด้วยคุณภาพล้วนๆมากว่า 40 ปี มีผลงานกว่า 120 เรื่องที่ครองใจคนเอเชีย พี่ว่าไม่ใช่แค่ญาญ่านะ พี่ว่าคุณแม่ด้วยค่ะ เห็นคุณแม่มายืนดูหมีเซียแน่ๆเลยอ่ะอืม
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ
ค่ะ
จริงๆดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ คือนอกจากว่าเขาจะสวยแล้วก็แบบสุขภาพดีมากนะคะ แต่เขาน่ารักจริง ๆ ค่ะ เหมาะกับที่เป็นแบบว่าตำนานมากๆค่ะ ใครได้เจอก็จะหลงรักค่ะ
อืม
จริงๆค่ะ ก็ตอนแรกตอนที่เจอนะคะหนูแบบฮะทำไมเขาแบบเออใช่ป่ะคือหนูทายไม่ได้จริงๆค่ะว่าเขาอายุเท่าไหร่แต่ว่าตอนที่รู้ว่าอยู่ในวงการมามากกว่า
ใช่เหรอ ค่ะ
40 ปีแล้วหนูยิ่งแบบว่าโอ้โห นี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดค่ะเพราะว่าทั้งสวยทั้งสุขภาพดี
จริง
แล้วก็น่ารักมากๆค่ะ
40ปีแล้ว
ตัวคุณหมีเซียเองนะคะรู้สึกอย่างไรที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับนักแสดงแถวหน้าของประเทศไทยอย่างคุณญาญ่าคะ
Yaya is the number one in Thai.
นี่จริงไหมจริงอ่ะ
I'm so happy 可以同佢一齊拍呢個แบรนด์รังนกแท้咁就嚟咗3日，我哋拍呢個廣告啦，拍得好สบายสบาย， <laughs> 好好開心。咁咧我有啲พูดไทยไม่ได้啊，ญาญ่า translate to English。
อืม
啊，咁就佢咧係一個 smart girl，咁佢又好 professional，同埋又好呢個cute
อืม
可愛可愛，所以我知道ญาญ่า好多
อืม
fans，好多 fans 啊，咁啊中意ญาญ่า亦要中意埋我喎。
อ๋ออันนี้ดิฉันเดาว่าเขาบอกว่าแฟนญาญ่าก็จะได้มาเป็นแฟนคลับเขาด้วยใช่หรือเปล่าคะนี
ใช่ค่ะ ก็คือเขาบอกว่าแฟนคลับของญาญ่ารักญาญ่าด้วยแล้วก็รักคุณหมีเซียด้วยนะคะ
่ ขนาดพูดไม่ได้นะโอ้ นี่เอาแฟนคลับญาญ่าค่ะขอเสียงให้คุณหมีเซียหน่อย
ขอเสียงหน่อยค่ะ
นี่ รักญาญ่ารักหมีเซียรักหมีเซียรักญาญ่านะคะเมื่อสักครู่นี้เขาพูดถึงน้องญาญ่ายังไงบ้างคะ
อ๋อเขาบอกว่าญาญ่าจะเป็นคนที่น่ารักมากเลยก็คือตลอดทั้ง3วันที่ถ่ายทำมาค่ะเวลามีภาษาไทยที่ไม่เข้าใจเขาจะญาญ่าจะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังค่ะแล้วก็มีความเป็น
อื ม
professional มากเป็นคนน่ารักสดใสร่าเริงค่ะแล้วก็
ลาล่า
รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับญา
ร่าเริง
ลาล่าสวยจริงๆ
ญ่าค่ะ ฝากแฟนคลับทุกคนรักพี่หมีเซียด้วยนะคะ
รักพี่หมีเซียด้วยนะรักพี่หมีเซียด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่
แบรนด์รังนกแท้ <laughs> 啊，我好中意食燕窩，就係食咗十幾年啦。咁就細細個啦，做媽咪已經係食燕窩啦，咁或者有影響我啦。咁我食咗燕窩咧，就啲皮膚好靚啦，好似。
จริงค่ะที่ดื่มเป็นประจำเพราะว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแบรนด์รังนกมานานแล้วอะค่ะเวลาไปไหนไปต่างประเทศถ่ายหนังอย่างเงี้ยก็จะพกไปด้วยอะค่ะแล้วก็ การดื่มแบรนด์รังนกแท้ทำให้ก็คือคุณแม่อาจจะดื่มตั้งแต่เด็กก็เลยเหมือนส่งอิทธิพลให้กับตัวพี่หมีเซียด้วยว่าโตขึ้นมาก็จะดื่มเป็นประจำทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เหมือนมันได้เติมเซรั่มให้กับผิวพรรณของเราสวยอะค่ะทำให้ดูมั่นใจ
ค่ะ อืม
ถือว่า ตอนที่ได้เห็น
มีไหมโลดโผนไหม
ใช่ค่ะก็มีนิดนึงนะคะ <laughs> มีปีนผ้ากันด้วยค่ะซึ่งจริงๆมันอาจจะดูแบบว่าซอฟต์ๆนะคะแต่ว่ามันใช้แรงแขนเยอะมาก
อ๋อ อืม อืม
ซึ่ง หนูแอบดูตอนที่ <laughs> คุณหมีเซียถ่ายค่ะเขาชิลมากเลยค่ะเขาแข็งแรงมากสุดยอดมากค่ะ
แอบดูด้วยนะ ก็ไม่เขากำลังภายในมาเยอะแล้วไงใช่ไหมคะหนังเขาแต่ละเรื่อง
ใช่ ใช่ค่ะ
ถามคุณหมีเซียต่อเลยคุณหมีเซียเองเนี่ยก็ต้องมาถ่ายทำแล้วก็ใช้พละกำลังอย่างนี้ด้วยเช่นกันเขาเห็นแล้วรู้สึกเขาเหนื่อยไหมหรือว่าเขารู้สึกว่าท้าทายยังไงคะ
啊，因為今次拍呢個廣告啦，係要有啲動作㗎啦。咁我以前都係拍功夫㗎，咁所以好似喺度拍緊戲咁。但係一個唔同咧，就係我哋係着住件長裙，同阿ญาญ่า係着住件長裙，我就喺度做一啲難度高嘅動作。
เมื่อก่อนเขาก็เล่นกังฟูถ่ายหนังกำลังภายในอยู่แล้วค่ะพอครั้งนี้ได้กลับมาเล่นอะไรถ้าทำอะไรที่แบบโลดโผนอีกสักครั้งก็รู้สึกตื่นเต้นสนุกดีค่ะแล้วก็ครั้งนี้จะต่างไปนิดหน่อยต่างจากกำลังภายในที่เขาเคยทำถ่ายทำมานิดหน่อยก็คือเป็นการแต่งชุดราตรียาวสวยคู่กับญาญ่าที่มาถ่ายด้วยกันนะคะดีที่ครั้งนี้ผ่านไปด้วยอย่างสำเร็จแล้วก็TVC ที่ออกมาก็สวยงามมากเลยค่ะ
โฆษณาที่ย่าได้ถ่ายกับคุณหมีเซียนะคะ ก็อยากให้เข้าไปดูกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเรายังมีนิตยสารด้วยค่ะที่ถ่ายด้วยกัน ซึ่งรูปทั้งหมดนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ บ่งบอกความแข็งแรงและความสุขภาพดีของทั้งสองคนค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ
เชียร์ค่ะ วู้ฮู้ แล้วดื่มเลยนะคะ ดื่มเลย เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา ด้านล่างก็ดื่มด้วยนะคะ เป็นวันเกิดน้องญาญ่าค่ะ เราเลยถือโอกาสมาร่วม Happy Birthday อย่าเพิ่งเป่านะ ร้องเพลงก่อน Happy Birthday to you แฟนคลับร้องดังๆหน่อย ขออีกรอบ ขออีกรอบนะ Happy Birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday.
อีกหนึ่งท่อน
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday
To you เป่าเลยค่ะ
To you. Happy
เย้ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้คุณหมีเซียก็ได้ทำการมอบดอกไม้ให้กับคุณญาญ่าค่ะเช่นกัน